สวัสดีครับทุกท่าน สุขภาพระวังอาการบาดเจ็บที่ข้อมือหลังและไหล่นะครับที่อาจจะต้องแบบมาทำให้เกิดปัญหาได้ ครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับธาตุน้ำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วถ้ามีอะไรก็สอบถามมาตามช่องที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ